ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
Exercise his leverage. Boxer needs to do some kicking, otherwise he's out of here.
เมื่อก่อนนะเขาว่าผมว่า หน้าตาแบบมึงเหรอจะมาเป็นแชมป์โลกได้
もうなりふり構わずしのいだ方がいいですね。あっと、ここはまたこけましたね。効きました。
แต่ว่าผมตัวใหญ่ลดลงมาอยู่ในตัวเล็กได้โอเคเลยป้องกันแชมป์ได้นานครับ
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ชุดนักเรียนน้อมจิต สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือรายการเรื่องจริง Night Life กลับมาพบกันแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์เช่นเคยเลยครับ ย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าทุกคนยังจำกันได้ เรื่องจริง Night Life ของเราเนี่ยได้เคยพูดคุยกับ 2 พี่น้องอดีตแชมป์โลกมวยสากลอาชีพ รัตนพล และรัตนชัย สวรพินครับ ครั้งนั้นเนี่ยพวกเขาได้มาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ผ่านเข้ามา มีครบทุกรสชาติเลยนะครับ จากที่เคยรุ่งโรจน์ตกลงมาสู่จุดต่ำที่สุดในชีวิตของนักมวยอาชีพ การที่พวกเขาต้องดิ้นรนต่อสู้ในสังคมเนี่ยทำให้ได้เห็นภาพสะท้อนความจริงของชีวิตบางอย่าง คืนนี้แหละครับ เราได้นำเรื่องราวเหล่านั้นกลับมาได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเริ่มบทสัมภาษณ์วันนี้พี่เล่าให้ฟังถึงเข็มขัดของพี่โบก่อนสองอันเนี้ยมันพิเศษยังไง
สองอันนี้คือเป็นยอดเยี่ยมของเวทีมวยฮะ
ครับ
นะ2 พ.ศ. นะ35กับ37ครับ
ครับ
นะที่ผมคว้า แชมป์ยอดเยี่ยมของเวทีไม่ได้ครับ
อันนี้เป็น35อันนี้เป็น 37อันนี้ของพี่โบพี่เล็กล่ะครับ
37ครับ
อันนี้ผมได้แชมป์โลกขององค์กรมวยโลกของ แชมป์โลกขององค์กรมวยโลกของไทยครับ ของประเทศโลกแล้วก็คนแรกของประเทศไทยครับ
คนแรกของประเทศไทยด้วย
ครับผม
ปีที่ได้พี่ปีนั้นเอาจริงภูมิใจกับตัวเองขนาดไหน
ก็ภูมิใจมากเลยครับก็ที่เราทำสองพี่น้องคือทำแชมป์โลกให้ ชาวไทยได้ครับ ก็ดีใจครับที่ไปชิงแชมป์โลกที่บ้านเกิดได้ครับ
ครับผมพี่โบภูมิใจกับ2เข็มขัดนี้ขนาดไหน
ก็ตอนแรกก็ ก็ภูมิใจนะฮะเพราะว่าลบคำสบประมาทของคนได้ฮะ
เขาว่ายังไงพี่ตอนนั้น
โอ้โหเมื่อก่อนนะเขาว่าผมว่าหน้าตาแบบมึงเหรอจะมาเป็นแชมป์โลกได้
จริงเหรอเขาพูดเมื่อไหร่พี่
จริงเหรอ เขาพูดก่อนที่ผมจะชกมวยสากลฮะ
แล้วพี่ต่อยเขาเลยไหม
ไม่ต้องฮะไม่ต้องจะทำให้ดูฮะ
แล้วพี่ก็ทำได้
ก็ทำได้
พี่
นะ
ผมลืมถามอีกอันหนึ่งแล้ว อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้แชมป์โลกครับเป็น แชมป์โลก IBF ฮะ
อ๋อเป็นแชมป์โลกคือจะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองเนี่ยก็คือแชมป์ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้วนะครับแม้ว่า
แต่ตัวนี้ฮะตัวที่สร้างชื่อเสียงประเทศไทยนานยาวนานมากนะแต่นี่เป็นยอดเยี่ยมของ เวทีมวยราชดำเนินฮะ
ครับผม
แต่ตัวนี้ป้องกันได้นานมากฮะ
ยังไงพี่ก็เก่งในสายตาผมเอาอย่างนี้ขอโทษนะพี่
ครับ
ผมมีรูปให้ดูพี่เล่าให้ฟังว่ารูปที่ถ่ายตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นี่รูปของใครครับพี่โบหรือพี่เล็ก
ของผมฮะ
รัตนพล
พี่โบอันนี้ถ่ายเมื่อไหร่
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เอ้า
แต่ว่าถ่ายนานแล้วแต่ไม่ทราบว่าถ่ายเมื่อไหร่ฮะ
พี่
แต่ยังเด็กอยู่ฮะ
อายุตอนนี้คือเมื่อไหร่อะ
ตอนนี้น่าจะ20 ปีฮะ
เหรอ
จะ
เด็กๆอยู่เลยนะ
ครับ
แต่พี่จำไม่ได้ที่ไหนว่าทำอะไรใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วรูปนี้
รูปนี้ ค่ายมวยอยู่ที่ตลิ่งชันเป็นแชมป์พม่าอยู่แต่ยังไม่เป็นแชมป์โลกนะฮะ
ครับ
เป็นแชมป์อินเตอร์แชมป์อินเตอร์
ตอนนี้เป็นแชมป์อินเตอร์อยู่
อันนี้คือค่ายมวยตลิ่งชัน
ใช่ฮะ
ตอนนั้นเป็นแชมป์อินเตอร์แต่ไม่ได้แชมป์โลกด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือรูป
แชมป์โลกกับแชมป์อินเตอร์ฮะ
แล้วตอนนี้คือปีไหนพี่จำได้ไหม
จำไม่ได้นะ
แสดงว่าพี่ต่อยมาเยอะมากจนพี่จำไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหม อ่ะอันนี้คือภาพของพี่โบ้นะครับ พี่เล็ก เล่าให้ฟังซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับผมตอนนี้ภาพนี้ชิงแชมป์โลกครับที่ ด่านขุนทดโคราชนะที่บ้านเกิดครับ
ที่โคราชครับพี่เกิดอะไรขึ้นพี่ พี่วิ่งชน10 ล้อหรือเปล่า มีใครที่เละขนาดนี้แล้วยังมานั่งคุยกับผมได้เลยพี่เกิดอะไรขึ้นวันนั้นครับ
ก็รู้สึกยกนี้จะโดนยก7นะที่แตก ยก7นะผมว่าทำท่าจะหมดแรงว่าต้องฮึดสู้
เดี๋ยวกันพี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในนี้หลังจากยก7แล้วต่อยครบ12ยกไหม
12 ยกครับ
แล้ววันนั้นผลตัดสินคือ
ชนะคะแนนครับ
นี่พี่ชนะคะแนนรูปนี้เมื่อไหร่พี่
รูปนี้ตอนจะไป ต่อยที่อเมริกาครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมภาพนี้ผมจำได้เลยครับตอนที่ไปถ่ายรูปว่า ทั้งหมด8 คน
ครับ
ต้องไปชิงแชมป์ที่ประเทศนอก
ครับพี่
ผมป้องกันแชมป์ครับ แต่รู้สึกจะไม่ได้ไปครับ
อ้าวทำไมอะพี่
มันเลื่อน
อ๋อมันเลื่อนภาพนี้กี่ปีแล้วครับพี่
<laughs> ครับ คิดว่า10 ปีได้แล้วฮะ
10แล้วเหรอพี่
ครับผม
ภาพนี้10 ปีแล้วนะครับ 10 ปีแล้ว
คิดว่า 10ปีได้
ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมอ่านก็คือพี่เล็กจะมีโอกาสได้ไปอเมริกาบ่อย
ครับผม
ไปชกทั้งหมด8 ครั้งป่ะครับ
8 ครั้งครับ5 ปีภายใน5ปี
อ๋อภายใน5 ปี8 ครั้ง
ครับผม
ถือว่าเยอะอย่างนี้ถือว่าเยอะกว่านักมวยคนอื่นไหมพี่
คิดว่าเยอะครับ เพราะสัญญาอยู่5 ปีครับ
แล้วก็ได้ไปชกที่อเมริกาตลอดเลย
ชกที่อเมริกาตลอด
จะบอกว่าชีวิตของพี่ๆน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับหมดแล้วพี่ผมมีภาพเก่ามาแค่นี้เอาอย่างนี้พี่ๆทั้งสองเอาเข็มขัดลงได้เลยนะครับผม
โอเคได้เนาะโอเคจ้าเอาแล้ว
เอาเข็มขัดอ่ะ เราคุยกันแบบสบายๆพี่เอาวางนี่ก่อนเอาวางนี่ก่อน
โอเค มาก่อนละ
เอาวางก่อนเอางี้เอาวางก่อนพี่โบ
จ้า
พี่โบถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนู้นเลยตอนที่เราเป็นนักมวยชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ชกจากต่างจังหวัดอยู่ใช้ชื่อภาษาไทยว่า ทนเอาหน่อยต่อยใช้นี่ ใช่ใช่
พี่โบชื่อของพี่โบสมัยก่อนคุณผู้ชมครับคือทนเอาหน่อยต่อยใช้นี่
ใช่ฮะ
คือเรายอมเจ็บเพื่อที่จะได้เงินมา
ครับ
เจ็บหนักสุดขนาดไหนพี่
โอ้คิดว่าชกมวยไทยผมก่อปากองค์ฮะ ก่อปากองค์นั่งฮะ ก็ก่อปากองค์อยู่ก็คอยนั่งฮะ
ทำไมคนคนหนึ่งถึงต้องเกาะปากโอ่งนั่ง
เวลาเราซ้อมไม่เต็มที่ขึ้นหนึ่งว่าโดนเจาะยางบ่อยๆมันจะเคล็ดนะ
โดนเตะเข้าตรงนี้เขาเรียกเจาะยาง
ครับโดนเตะมันจะเคล็ดแล้วก็เวลาเราปวดท้อง
ไม่ใช่เพราะว่าผมมวยที่ต่ำของมวยคือมวยเตี้ยฮะ
มันมีที่เกาะ
ครับ
ก้อนเข่าตีโดนแต่กระจับฮะเพราะว่ากระจับเป็นเหล็ก
อ๋อครับผม
นะแทงไปโดนแต่กระจับเขาเพราะกระจับเป็นเหล็กฮะแทงไปโดนแทงบ่อยปั๊บมันพอเข่าช็อตนะ
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าความสูงของพี่คือสูงไม่เท่ากับคนแข่งเพราะเวลาตอนที่เข้าเข่าตอนที่กอดแล้วเข้าเข่าใช่ไหมเข่าก็เลยไปโดนกระจับเขา
พอเข่ามันช็อต ครับ ถูกต้องฮะ
กระจับเขาเป็นเหล็ก
ครับ
เราหัวเข่าเราเป็นกระดูก
ใช่ฮะ
ก็เลยเจ็บแทน
มันช็อตฮะ
แล้วต่อยอย่างนี้นานไหมพี่
มูต่อยจนชกมวยไทยมา50 ครั้งพอดีฮะ นะชกมวยไทย50 ครั้งพอดีแต่ว่าส่วนมาก จะชนะน็อกมากกว่าฮะ
ความสามารถพี่มันคืออะไรพี่ที่สามารถชนะน็อกได้บ่อยๆ
ผมว่าชนะเลยบ่อยคือฟุกฮะจะมาฟุกมากกว่า ไม่รู้ว่าตัวเองมันหนัก
เขาเรียกมาดิเป๋อครับ
หรอ
ฮะ
มาดิเป๋อ เบี่ยงไปโดน
ไม่คิดว่าตัวเองมันหนักครับไอ้ตัวมันเผลอมันก็ไม่รู้ต่อยสวนมันไง
งั้นเดี๋ยวนะพี่เอาจริงงั้นแสดงว่าตลอดเวลาที่ต่อยมาเอา50ยกเนี่ยพี่ไม่เคยรู้สึกตัวเองว่าเก่งขนาดนั้นเลย
ใช่
แค่รู้ว่าเราฟลุกเราโชคดี
50 ครั้งฮะคิดว่าชกมวยไทยมา50 ครั้งพอดีฮะ
แล้วพี่เล็กล่ะครับสไตล์การต่อยฟลุกแบบพี่โบ๊ป่ะ
ก็ฟุกเหมือนกันนะครับก็ ตอนแรกต่อยมวยไทยอยู่นะครับที่ราชดำเนิน ก็ต่อยแทนเขา ไปฟุกนอกยกแรกครับ
เหรอ เอาพี่น้อยคนจะสามารถไปน็อกยกแรกได้เลยนะ
ครับผม
นั่นแสดงว่าเราเก่งอยู่แล้วป่ะความสามารถส่วนตัวในการเป็นนักมวยอ่ะ
ไม่ ผมไม่เคยต่อยมวยไทยเลยครับมาอยู่ได้3 วัน มวยสากลขาดครับที่ราชดำเนินเล็กโชคอีกไหมบอกโชคครับ ก็ชนะนอกยกแรกอีกครับ
อีกเหรอ
ครับ
พี่ผมไม่กล้าถามแล้วเนี่ยไม่กล้าถามว่าตกลงผมรู้ทางบ้านคิดผมแล้วอยากถามกันว่าตกลงพี่โบ้หรือพี่เล็กเนี่ย ใครต่อยมวยเก่งกว่ากัน
เขาตัวเล็กแต่เขาปล่อยหนักคือไปชกรุ่นใหญ่ นะครับคือเขาโดนตัวใหญ่มาก็ไม่ไหว ป้องกันแชมป์ได้ไม่นานครับ แต่ว่าผมตัวใหญ่ลดลงมาอยู่ในตัวเล็กได้โอเคเลยป้องกันแชมป์ได้นานครับ
รัตนพลเดินจี้เข้าไปอีก ชกซ้ายลูกนี้ไม่ไหวแล้วครับเต็มคางเลยครับสำหรับรัตนพลนี่ก็มีรายการป้องกันแชมป์โลกครั้งครับที่จังหวัดยะลานะครับในกลางเดือนกุมภาพันธ์มาสู้ ขวาอีกทีหนึ่ง ขยับขยับ ซ้ายครับ ขวาเข้าไปอีก ซ้ายร่วงไปนะครับ ไม่ไหวครับโดนเต็มคางเลย
โดนเข้าไปเต็มคางนี่นะครับหลับกลางอากาศแล้วก็หล่นลงมาหัวทิ่มพื้นนะครับ ซ้อมเหนื่อยกว่านี้ครับว่าอย่างนั้นแต่ว่าการซ้อมหนักก็จะช่วยให้ ชกบนเวทีได้สบายๆนั่นเองครับ
แต่ผมมั่นใจนะคนทั้งประเทศที่เคยถ้าเกิดเคยดูความสามารถของพี่ทั้งสองเนี่ยรู้แล้วนี่คือแชมป์ของเราทั้งคู่แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราทั้งคู่นั่นคือชีวิตของทั้งสองคนตอนที่โด่งดังเป็นนักมวยพี่เล็กผมถามพี่หน่อยณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยปี 2021 แบบเนี้ย พี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่
ก็ตอนแรก ทำค่ายมวย มีทางโรงแรมเขาบอกว่า รัตนชัยอยากเป็นเทรนเนอร์สอนมวยไหม ให้วันละ500ครับผมตอนนั้นมันยังไม่ได้ขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ บอกได้ครับ ไปได้3 เดือนครับ โควิดเข้ามา เป็นโรคนี้ก็มาเลยก็ไม่รู้จะทำอะไรครับนี่ครับ ก็ เอาใส่เสื้อผี ใส่เสื้อวินผีฮะขับเล่น ขับดูได้จริงๆครับ
แล้วเขารู้ไหมว่าคนที่เขาเกาะอยู่ข้างหน้านั่นคือพี่เล็กคือแชมป์ของไทย
ก็ผมคุมหน้าครับคุมหน้า บางคนก็บอกว่านักมวยหรือว่าหุ่นแข็งๆนักมวย
เออ
บอกใช่ครับ บางคนก็เห็นบอกว่าเฮ้ย คนนี้เคยเล่นหนังนี้ครับ ผมบอกทั้งเล่นหนังทั้งต่อยมวยด้วยครับ
เออ
แล้วตอนนี้ก็มีคนสนิทสนิทมาเรื่อยๆก็มีขาประจำครับเดี๋ยวเวลานี้มารับหน่อยนะรับหน่อยนะเขารู้แล้วครับว่าผมเป็นวินผี ตอนนี้ก็ได้เงินบงเก็บเงินผสมมาซื้อเสื้อแบบว่าซื้อเสื้อแบบว่าอยู่วินเลย
ตัวจริงเลย
ตัวจริงเลยครับ 45,000
งั้นคือตอนนี้ทุกวันอาชีพที่พี่เล็กประกอบอยู่ก็คือ
ขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ขับวินมอเตอร์ไซค์ถ้าอย่างนั้นถามเลยพี่ว่าทำไมพี่ถึงไม่เพราะทั้งสองคนเก่งมวยมากทำไมไม่ถ้าพี่โบ้ไม่กลับไปเป็นเทรนเนอร์สอนมวยล่ะ
ครับ เขาถามผมว่า ทำไมไม่เป็นเทรนเนอร์มวยล่ะ ผมเลยถามเขาว่า เป็นเทรนเนอร์มวยครับวันละ500แต่ขายก็จะขึ้น 3,000 4,000 แล้วอะไรเยอะกันพวกนั้น
จริงเหรอพี่
ครับ ขายก๋วยเตี๋ยวฮะ หมูแดงเลยครับ 13-14 กิโล
ต่อคืน
ต่อคืนนะและลูกชิ้น10 ถุง
แล้วพี่ได้คืนละ 3-4,000 บาท
อือฮึ
แล้วพี่ขายทุกวันป่ะ
ก็ทุกวัน ถ้าเหนื่อยวันไหนก็จะหยุด
นี่ในหัวผมกำลังคิดนะ7 4 28โอเค7 4 28เดือน
เอา
นึงเป็นแสนๆเลยพี่
แค่กำไรคืนละ 3,000 พอฮะต่อคืนนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่บอกว่าถ้ากลับไปเป็นครูสอนมวยเป็นเทรนเนอร์ได้แค่500
ครับ ครับ 15,000
แต่ได้ <laughs> แต่ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวกำไรคืนละ 3,000
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า พี่เล็กขายด้วยป่ะ
ผมไม่ได้ขายครับขับวินอย่างเดียวครับ
อ่ะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับจะบอกว่าจากอดีตเนี่ยที่เคยรุ่งโรจน์ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เป็นแชมป์มวยโลกของสถาบันหลักเลยนะครับมีทั้งชื่อเสียงมีเงินทองมีผู้คนที่ยกย่องเชิดชูอยู่มากมายอ่ะแต่หลังจากที่แขวนนวมไปแล้วที่ผ่านมาของชีวิตของทั้งสองท่านจะเรียกว่า ไม่เคยหลุดพ้นจากความลำบากกันเลยเอางี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าแต่เรามาคุยกันต่อครับที่เรื่องจริง Night Life เรื่องจริง Night Life